นี่จ้า แซ่บไหมล่ะ อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ จะบอกว่าหอมอ่ะกลิ่นโชยมากเลย อารมณ์อยากกินมาก ดูดิ แล้วก็ที่นี่เขาน่ารักมากเลย เขาแบบว่ามีแคบหมูแถมมาให้เราด้วย เราไม่ได้สั่งนะคะ ส่วนตำปูปลาร้านี่อ้อมกินกับอะไรคะ ข้าวเหนียวค่ะ อยากซดอะไรร้อนๆค่ะเลยนี่ อ้อมสั่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้มแซ่บมาด้วยนะคะเอ้ย โอ้ยน้ำลายไหลแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ ข้าวเหนียวเนี่ยต้องปั้นนะจ๊ะ ยังไงก็ต้องใช้มือ ใช้ช้อนไม่อร่อย ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ควันพุ่งเลยเนี่ย ดูดิ นี่ใส่เห็ดด้วย ต้มแซ่บ น้ำเปรี้ยวดีมากเลยอ่ะ รสชาติเข้มข้นมาก อร่อยมากเลยอ่ะ สบายใจ กินคนเดียวก็อร่อยได้ค่ะ โอเคนะ วันนี้เอาอาหารแซ่บๆนะคะ ในต่างแดนมาฝากทุกคนนะคะ จะบอกว่า ซีดปากแล้วซีดปากอีกนะคะ เพราะว่า รสชาติมันแบบแซ่บมากอะ แบบรู้แบบเคยเป็นไหมแบบโรคในการกินอะแบบ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีรู้อยากกินทั้งคู่ อร่อย อร่อยมาก มีความสุข ฟินมาก เอาละค่ะ นี่คือผลงานการกิน กินเพราะความอยากแท้ๆเลยเนาะ อ๋อ อันนี้ต้มแซ่บ คือจริงๆอะต้มแซ่บแบบอร่อยนะ รสชาติฟินมากเลย แต่คืออ้อมหลังๆไม่ค่อยกิน เนื้อสัตว์เท่าไหร่นะ หมูเลยเหลือเยอะ แต่ว่าเห็ดแต่หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็สดน้ำไปเยอะพอสมควรเนาะ ก็กินคนเดียวเนาะ ความสามารถมีเท่านี้นะคะ แต่พูดเลยว่า อร่อยมากแล้วก็หายากมากจริงๆเลยนะคะ โอเค วันนี้เอามาฝากกันนะคะ ส้มตำปูปลาร้า บ๊ายบายค่ะ